ทีนี้ดาบเล่มนี้ก่อนที่จะได้มาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับ น่าจะกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ ช่วงรอฟังผลโควิดเนี่ยเขาว่าจะโทรมาแจ้งนะฮะ กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนเห็นดาบปลายอยู่ปลายหนึ่งนะครับ มันจะเป็นปลายคล้ายๆกับรองเท้าของพระมหากษัตริย์ หรือว่ารองเท้าในหนังจักรวงศ์นะครับ คล้ายๆกับว่าพระบาทเชิงงอน สวัสดีครับ เพื่อนๆ Up to me นะครับ คือตอนแรกว่า จะอัดคลิปนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็คือว่าอัดคลิปเกี่ยวกับรีวิว เจ้าตัวขาตั้งดาบใช่ไหมครับ พอรีวิวตัวขาตั้งดาบเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็ หัวหน้าก็โทรมานะครับ บอกว่าให้ไป ตรวจโควิดนะครับ เพราะว่าเรา <coughs> มีการเช็คตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วว่าจะต้องไปตรวจนะครับ ก็ประสบการณ์การไปตรวจก็ดีนะครับ เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึง ว่าตื่นเต้นนะครับ เคยได้ยินเรื่องของการสวอปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะครับ ซึ่งตอนที่เข้าไปสวอปเนี่ยนะครับ ก็เข้าไป ในพื้นที่ที่มีการทำเส้นทางเดินเนี่ยนะครับ ทางเข้าทางออกไว้ แล้วก็บังเอิญไปนั่งรอเห็น ผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ คนที่ไปรับการตรวจ ต้องแหงนนะฮะ แล้วก็เอาไม้เนี่ย ไม้ให้นึกสภาพนะครับ ว่ามันประมาณ หลอดกาแฟฮะ หลอดกาแฟจะมี2ท่อน จะมีท่อนแรกท่อนตรงนะครับ แล้วก็มีท่อนที่เป็นข้องอ ไอ้ตรงท่อนตรงนะฮะ คือท่อนที่เข้าไปในจมูกเรา ความรู้สึกก็โล่งๆนะครับ แหย่เข้าไป แล้วก็ลึกเข้าไป แล้วก็คว้าน หมุน นะครับ หมุน แล้วมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่ามันเกือบจะเข้ามาที่หลอดอาหารแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ถึงนะฮะ แล้วก็ดึงออกไป ในชีวิตยังไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผลตรวจออกแล้วนะครับ ผลตรวจก็เป็นลบ ก็เลยมานั่งทำคลิปต่อนะครับ มานั่งทำคลิปต่อ คลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของดาบ มารีวิวดาบสักหนึ่งเล่มนะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับ ว่าเมื่อดูรับชมเรื่องของดาบจากที่นี่จะได้ความรู้อะไรไป นะครับ คิดซะว่าเป็นเพราะความบันเทิงนะครับ ถ้าสาระความรู้เนี่ย น่าจะต้องหนึ่งเนี่ยหนังสือนะครับ ศึกษาจากหนังสือแล้วก็ ในกลุ่มของ อนุรักษ์ดาบหรือว่าสืบสานตำนานดาบอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูตรงนั้นจะได้ความรู้กว่านะครับ อันนี้พูดถึงในแง่ของ นักสะสมแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เผยแพร่อะไรเรื่องดาบมากมายนะครับ ถ้าเผยแพร่ก็โดยภาพรวมก็หมายความว่าเรามีดาบเป็นตัวอย่างให้ดูจำนวน นิดๆหน่อยๆนะครับ พอศึกษาได้บ้างว่าอะไรคืออะไร รูปแบบเป็นไง ทรงเป็นยังไง ปลายเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องลึกก็คือเราจะต้องใช้เวลาในการศึกษา บางคนก็ใช้เวลามาเยอะกว่าเราก็น่าจะให้ข้อมูลได้ดีกว่า ส่วนตัวผมก็อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะครับ นี้ดาบเล่มนี้ก่อนที่จะได้มาเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับ น่าจะกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ ช่วงรอฟังผลโควิดเนี่ยเขาว่าจะโทรมาแจ้งนะฮะ กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนเห็นดาบปลายอยู่ปลายหนึ่งนะครับ มันจะเป็นปลายคล้ายๆกับรองเท้าของพระมหากษัตริย์ หรือว่ารองเท้าในหนังจากจักรวงศ์นะครับ คล้ายๆกับว่าพระบาทเชิงงอน ทีนี้ ไม่รู้ว่าฝันหรือว่า เห็นภาพจากที่ไหนนะครับ ก็มาคิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีดาบอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็ มาทำบังสุกุลแล้วกันนะ ประมาณทำบังสุกุลหรือว่าจัดพิธีส่งน้ำอะไรนี้ให้ เพื่อรับขวัญดาบต่างๆที่เข้ามานะครับ บังเอิญนะครับ หลังจากได้รับผลการตรวจโควิดแล้วบังเอิญจริงๆนะฮะ ก็มีแชทเด้งขึ้นมาเป็นแชท จากคนที่รู้จักกันเนี่ยนะครับ เขาก็นัด ให้ดูของที่บ้านโป่งเป็นดาบเงินเล่มหนึ่งนะครับ ไปเห็นปลายดาบเนี่ย มันเป็นดาบที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่นเห็นนะครับ คล้ายๆกับเป็นจินตภาพว่าเราอยากจะได้ดาบตรงนี้ วันนี้ได้มาแล้วนะครับ ได้มาเลย ไปถึงได้มานะครับ มันเป็นดาบหุ้มเงินนะครับ เป็นดาบหลูบเงิน แต่ว่าไม่ได้หลูบเต็มนะครับ สภาพก็ต้องเอาไปซ่อม สภาพเนี่ยบอกเลยว่ามันชำรุดนะครับ ก็ต้องเอาไปซ่อม นี้เรามาดูข้างในเลยดีกว่านะครับ ก็ ฝักเนี่ยนะครับ ฝักก็ต้องผ่านการซ่อมเช่นกันนะครับ ฝักรัดด้วยยางหนังกระติกนะครับ อันนี้คือเดิมๆได้มาจากที่บ้านโป่ง ได้มาจากที่ซื้อนะครับ ซื้อมายังไงก็ได้มาอย่างนั้นนะครับ ฝักเป็นฝักไม้นะครับ หุ้มด้วยเงิน เงินหายไป 1 2 3 อันนี้เป็นท่อนใหญ่1ท่อนนะครับ ท่อนเนี้ยคือท่อนเงินเท่ากับท่อนนี้นะครับ 1 ท่อน แล้วก็ตรงเนี้ยเล็กๆอีก2ท่อนจนถึงปลาย 2-3 ท่อนนี่แหละครับ สรุปว่าเงินก็จะมีท่อนเล็ก 3 ท่อนตรงนี้นะครับ ท่อนใหญ่1ท่อน ช่วงนี้หายไปนะครับก็คือท่อนใหญ่เท่ากับท่อนเนี้ย1ท่อน แล้วก็ท่อนเล็กๆนะครับ3ท่อนต่อตรงปลายนะครับซึ่งปลายก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วปลายเป็นปลายตัดหรือว่าปลายมันทำเป็นทรงปลายแหลมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนด้ามนะครับด้ามเนี่ยตรง ส้นด้ามเนี่ยนะครับ มันหายไป นะครับก็เลยไม่รู้ว่าส้นด้ามเนี่ยเป็นแบบตัดหรือเป็นแบบบัว ยังไม่แน่ใจนะครับนั้นเดี๋ยวค่อยดูแนวทางในการซ่อมอีกทีว่าจะซ่อมกันยังไงนะครับส่วน ปล้องของเงินนะครับแต่ละข้อก็มีการหลุดลอกหายไปมีการเบียดกันมั่งนะครับ ตรงนี้ก็ แต่อาจจะไม่ซ่อมนะครับอาจจะเก็บไว้ศึกษาสภาพนี้ละแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณที่ชี้ตรงนี้ก็คือหวายนะครับเป็นหวายก็หลุดหายไป ประมาณ 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ10วงนะครับ ประมาณ 7-8 วงละเกือบ10วงนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของ ภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยด้ามเนี่ยก็ยาวประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับ22 เซนติเมตรก็เกือบเกือบ10 นิ้วนะครับ1นิ้ว 2.54 ไหมครับถ้า10 นิ้วเต็มก็ 25.4 แต่อันนี้ ไม่ถึง10 นิ้วนะครับ อาจจะประมาณ9 นิ้วอยู่ที่ประมาณ9 นิ้วนะครับเครื่องวัดผมมีแต่อย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ไม้บรรทัดเนี่ยวางไปวางมาก็หายนะก็เลยได้ประมาณเอาแล้วกันนะครับไม่ต้องซีเรียสมากดูช่องนี้อย่าไปซีเรียสนะครับ นี้เข้ามาดูภายในนะครับ คิดว่าตอนถอดออกจากฝักต้องระวังนิดนึง นะครับนี่ ทรงเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับปลายหว้ายธรรมดานั่นแหละนะครับเหมือนปลายหว้ายธรรมดาแต่ว่าทีเนี้ยปลายหว้ายที่เคยมีเก็บไว้เนี่ย มัน บริเวณนี้นะครับมันจะค่อนข้างไปทางตรงมากกว่าอันนี้จะค่อนข้างโค้งนะครับแล้วก็กระดกขึ้นมางอนขึ้นมานะครับงอนขึ้นมา แล้วก็ตรงเอวเนี่ยสวยมากนะครับไม่รูดให้ดูนะครับถ้ารูดเนี่ยต้องมีเลือดนะครับเอวนะสวยนะครับเอวเนี่ย โอ้ใช้ได้เลยนะครับสวยงามชอบตรงเอวเนี่ยแหละครับดาบเมืองหรือว่าดาบทางเหนือเนี่ยครับเอวเนี่ยมันจะ ความสวยงามความพลิ้วความอ่อนช้อยก็จะอยู่ที่ตัวเอวด้วยนะครับหนึ่งที่แล้วก็ตัวของปลายมันนะครับนี่เป็นความ อ่อนช้อยงดงามของดาบเล่มนี้นะครับ มันจะภาคไหนหรือว่าทางกลุ่มจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ไปสนใจมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อมูลก็สามารถบอกต่อให้ข้อมูลได้นะครับ ถ้าได้ข้อมูลก็ มันก็จะมีโปรไฟล์ขึ้นมานะครับ ดาบมันก็จะดูเต็มขึ้น ดาบจะไม่ใช่ดาบนะครับ ดาบจะเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งเล่มให้ศึกษาเลยนะครับ ความคมนะครับ มีแน่นอน ความคมก็สวยงามนะครับ ก็มีคมยังมีคมอยู่นะครับ ส่วนเหล็กไม่ใช่เหล็กตีทบนะครับ รอยที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยบนใบเนี่ยน่าจะเป็นรอยโศกมากกว่ารอยทบนะครับ แต่เหล็กเนื้อเหล็กเป็นเนื้อดีนะครับ ก็สนิมตามขุมต่างๆก็ไม่ได้กินลึกมาก ต่อมาสันนะครับ เดี๋ยวลองวัดสันดู สันเนี่ยเป็นสันจั่วนะครับ เป็นสันจั่ว กว้างที่สุดของสันเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 เซน 1.1 เซนติเมตรนะครับ งามหงายได้ด้วยนะครับ มีความงามหงายได้นะครับ ก็ พลิกไปพลิกมาได้ ไม่มีตอกตานะครับ เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ คิดไปคิดมาแล้วนะครับ ถือว่ามาได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็เราก็จะมีการ ทำความสะอาดดาบนะครับ แล้วก็มีการชโลมน้ำมันจันทร์นะครับ น้ำมันจำปา น้ำมันจำปี น้ำมันหอมต่างๆนะครับ เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายนะครับ เพื่อทำอโรมาให้กับดาบนะครับ แล้วก็มีการรดน้ำนะครับ รดน้ำคล้ายๆกับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เราเอาเขามาไว้ในบ้าน เราก็ดูแลเขา นะครับ ก็ถือว่ามาในช่วงเทศกาล ที่เหมาะสมพอดีนะครับ เป็นการเจอกันในวันปีใหม่ไทยของดาบเล่มนี้นะครับ ก็สำหรับ Up to Me Country นะครับ วันนี้ รีวิวแค่นี้ก่อนก็พอนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมีดาบที่ได้มาในช่วงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณ 6 เล่มได้นะครับ 6 เล่มได้ ก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อเนี่ยนะครับ ไอ้คำว่าไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไปไม่ซื้อมาเราลองมาคิดดูว่าเฮ้ย ถ้าเราพลาดเราไม่ซื้อเล่มนี้นะ หรือว่าถ้าเราไม่ซื้ออันเนี้ย คนอื่นซื้อไปแล้วเราจะไปเอามายาก ด้วยชุดความคิดแบบนี้นะครับทำให้เรา ต้องเอาเขามาไว้กับเราก่อนนะครับ สำหรับท่านนักสะสมมือใหม่มือเก่านะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ ขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะครับ เรา สร้างเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ส่วนเนื้อหานะครับ ใครที่ดูมาตั้งแต่แรกแล้วอาจจะจับใจความอะไรไม่ได้ถูกต้องครับ มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมาย นะครับ มันเป็น มันเป็นแกลเลอรี่ที่เป็นวิดีโอนะครับเพื่อวันหนึ่ง up to me ก็คือ up to me up ให้เราดูในภายหลังว่าเฮ้ยเราเคยซื้อไอ้นี่มาซื้อไอ้นั่นมานะครับแล้วเราสามารถแชร์ไปให้คน ทุกคนที่สนใจใน YouTube เนี่ยเข้ามาดูได้ด้วยว่าเฮ้ยไอคนนี้มันซื้ออะไรมามันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับมันก็ยังพอเอาไปต่อยอดให้เกิดแรงบันดาลใจสำหรับคนที่จะสะสมและศึกษานะครับในเบื้องลึกในอนาคตก็ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ส่วนใดส่วนหนึ่งบ้างนะครับไม่มากก็น้อยไม่ในเชิงสะสมไม่ในเชิงอนุรักษ์ก็ดูเพื่อความผ่อนคลายนะครับสำหรับวันนี้ Up to Me กันที่ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ กลับบ้านมาถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันทีนะครับซักเสื้อผ้านะครับล้างมือทำความสะอาดมือสม่ำเสมอนะครับปิดหน้ากากอนามัยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการออกไปพบปะกับชุมชนแล้วก็เป็นการไม่ส่งต่อเชื้อ นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมทำเนี่ยมันได้ผลจริงๆก็คือในการที่ไป อย่างจังหวัดกาญที่ตอนนี้นะครับนะตอนนี้มันก็มีจุดที่ อาจจะเป็น ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลัสเตอร์หรือยังแต่ส่วนตัวผมไปอยู่ตรงนั้นนะครับหนึ่งก็คือสวมหน้ากากไม่สัมผัส ใกล้ชิดกับคน นะครับที่ไม่รู้จักนะครับหรือแม้แต่ที่รู้จักก็เว้นระยะห่างนะครับสองล้างมือนะไม่มีน้ำล้างมือก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือตลอดนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาช่วยได้แน่นอนนะครับเป็นการไม่ส่งต่อเชื้อเป็นการไม่แพร่เชื้อต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขในวันสงกรานต์ไทยนะครับปี 2564 สวัสดีครับ